สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา ก็พ่อสายนะครับ พ่อสายเพิ่งปล่อยต่องวดสองโตสองคูตรงๆไม่ต้องกลับ ว่าท่านว่างวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นสิให้มาแต่ตัวใดบ่ต้องกลับก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมไม่จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี ด้านและท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียให้มาได้แค่ในตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เดี๋ยวว่ากล่อง
แจ้งแล้วเนาะเอาเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดแฟลชก่อน
กล่องนั่นที่ยากไม่แกงเหรอ
โอ้ยบ่ได้เงินหยังดอกพี่น้อง พอสาย บอกเลขบ่ถือคือได้เงินเดี๋ยวนี้ฮะ บ่เงินหยังเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ พ่อสายบอกเลขบ่ถือเด้แต่ว่าได้เงิน เห็นแล้วผล เพิ่นให้วิ่งเก้า เพิ่นให้วิ่งเก้านะคะวิ่งเก้าตัวเดียวให้เก้าสองเก้าสาม นะคะให้เก้า
แปด แปดสอง
แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อกลับหัว
กับหัว
เพิ่นซื้อเก้าสองแล้วก็ซื้อหกสองเพิ่นเลยโชคดี
นั่น
เออของคนสายงวดที่แล้ว
เอ่อคุณคุณกฐินนะคะ เอฟ ซี ฝากมาให้พ่อสายห้าร้อยบาทนนทิยาจะให้ต่อเมื่อเว้าให้ได้สิบนาที
เออ
ถ้าให้เงินเพิ่นแล้วเพิ่นลงเวทีไปได้จักนาทีกับเรื่องของเจ้าข่อยบ่สนเล่าไปเลย
เออฝากมาโอ้เขาเจ้ากลับหัวมันดวงดีครับเจ้าเนาะมันเอาเจ้าหกไว้พอแล้วนำเจ้าเก้าสองอยู่
อันนี้ของพ่อสายที่ว่าของของแม่หลุยกับลักษณะดิ
เก้ามาแห้งเก้า เก้าพันยุดลักร้อยบนเขาแต้ม
ของแม่หลุยเพิ่นกับฝากมาให้เพิ่นเอ่อเพิ่นเอา
เก้าหกสอง
เอ่อเลขปูศิลาไปซื้อเพิ่นไปถือศูนย์ศูนย์ เพิ่นฝากมาให้แม่หลุยอยู่พันหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้สิขอสัมภาษณ์พ่อสายก่อนว่า งวดนี้ได้แนวทางให้ เอฟ ซี ไป
ได้แล้ว
เว้าให้ได้สิบนาทีจังสิเอาเงินให้
นนทยาเออ เออได้บ่ได้ก็เออ พ่อกับว่ารับประกันกับว่าคนวิเศษวิโสตอมักเราจะบอกตัวมักนั่นล่ะ
อันงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นให้วิ่งตัวใด
หนึ่งตัวเดียวโคโล
หนึ่งตัวเดียวโคโลผู้ใดมักแล่นมันว่ามาออกกำลังกาย
บนราง มักแลนคือว่าสิมาแน่นอนน่ะหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
แล้วก็บ่บอกหลายตัวสมวนนี่ซื้อง่ายโพดพี่น้องเอฟ
วิ่งหนึ่งบนล่าง
ซี
หนึ่งบนล่าง
นั่นละมันจึงชั่ว
หนึ่งตัวเดียว แล่นเลยผู้ใดมาออกกำลังกาย จับคู่ให้ตัวใด
สองหนึ่ง วงกลมมึงเกิงรถสองหนึ่งตัวเดียว
สองหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งเด็ก
ตัวตัวตัวกันนี่สี่ห้า
สี่หาจ้างกับว่า
บ่มากก็บ่ต้องซื้อเขียนโซ่ไว้
สี่หาออกยากคือหยังเนี่ย
อย่าว่านะศูนย์ศูนย์ก็มาแล้วลูกพี่จะอย่าว่า
เลขพี่น้องมันเศร้าออกเด้เดี๋ยวแต่ว่า
ศูนย์ศูนย์ก็มาแล้ววัดใต้วัดทั้งประเทศเนี่ย
เออบ่มากกันแล้วแต่พวก
ออกออกสี่หาหนุ่ยเศร้ากินข้าวเนี่ย
พวกเอ่อ พวกแข้งหวยเขาเจ้าจะตัดสินใจเอาดอกแต่ว่ามักนึงละ
บอกหยอกเพิ่น สองหนึ่งนี่จำเป็นต้องกลับบ่
บ่
ตรงๆไม่ต้องกลับ
บ่บ่บ่กลับดอกมัน
แม่ก็ไหนก็นักเลงแท้
มันมันเปลียงเงินบอกหลายตัวกับบ่เขา
พี่น้องเด้อ
อ่าตรงตรง
บอกสี่ตัวก็ยังออกหกสองอยู่มันน่าสิว่าเก้าสองบัดนี้บอกตัวเดียวเบิ่งน่ะมันสิว่าหยังบัด
ตรง
ซึ่งมันออก
ตรงตรงไม่ต้องกลับเขียนให้พร้อม
เออนั่นล่ะเขาเจ้าจึงมั่นใจ ก็จะมีผู้มั่นใจนำ
เลขสามตัวมีบ่
เรียกสามตัวได้พอบอกดอกมันเจียงบ่ถือมันไทยาแต่สองตัวพอกับพิษไปพิษมาอยู่กับพิษ สองตัวนี่ลองซื้อกันได้เงินแล้ว
สองตัวก็รวยได้
เออหลักร้อยเขาเจ้าจะหาใส่เอาดอกกันพวกเขาเจ้าเสี้ยนหวย
จ้าสองตัวก็รวยได้นะ
ไว้ด้วยได้ตัว ซื้อพันคูณพันบางเสียง
มันกูพันออกศูนย์ศูนย์นี่จะมาง่ายท้องดิปู
บ่ บ่เถียงเลยนะบ่เถียง
ก็บอกไป
อือ
คนมักเขาเจ้าซื้อดอกผู้บ่มักก็ซื้อเบาๆบ่ได้ไปใส่ดอกล่ะ
ปล่อยเลขแล้วสิไปหน้ามันบ่มื้อนี้ อ๋อแผลก็ทันได้เซาอยู่เนาะน่ะ
อัน เออใกล้แห้งแล้วใกล้หุ่มแล้วมิจะบอกกินไข่หมอการอะไรมัน
โอ้ย
จ้าจ้า
จังดีเร็ว
ได้เซาอยู่
เออมันซีนผู้เฒ่าแต่ว่าใกล้แห้งแล้วล่ะ
อ่า บ่ทันเฒ่าดอกอายุยังบ่ตั้งหกสิบนึง
หมอของจิบนึงก็
ก็คนเฒ่าก็เก้าสิบพุ่นตัว
แม่นอยู่บ่ทันได้เฒ่าดอก
ยังเป็นวัยรุ่นตอนนี้กำลังวัยรุ่นอยู่จ้ะ
นั่นล่ะ เออ เว้าเว้ากับเด็กที่พี่น้องเพิ่น
เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นสองคู่เลขบ่หลายเนาะแต่ว่านุ่นนิยาบอกเพิ่นว่าให้เว้าได้สิบนาทีจังสิเอาเงิน
เออ
สรุปมาแนวทางของพ่อสายงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
เอาก้อนด้วยก้อน
จ้ะเอาก่อนเลยก่อนเด้อพี่น้อง
พฤศจิกายน
ลงก้อนไปเลยบ่ได้เอาเหรียญน้ำปืน
กายนสองห้าหกเจ็ด ให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างให้สองหนึ่งเป็นตัวเน้นให้สี่หาเป็นตัวกัน ตรงตรงไม่ต้องกลับแต่ว่าให้ซื้อบนล่าง เลขสามตัวก็ให้เพิ่นหาแซ่เอาบ่พ่อ
ตอนตัวพ่อบ่ได้ จะจะสูตรสองตัวนี่ก็หักพิษหาถืออยู่
จ้า
ก็เป็นงงๆอยู่กันล่ะ
บ่ทันฝันต่องวดบ่พ่อ
บ่บ่ทันได้ฝัน เดี๋ยวย่ำโป่งสุดท้ายจะมาหาพ่ออีก นั่น แต่ตัวเก่าตัวใหม่ก็สิ
ตาบัด รถผ่านลมนี่บ่ไปหาปลาจักเที่ย
บ่อยบ่ว่าลงน้ำบ่ได้หมอมีแต่ว่ายายโดนน้ำนะจ๊ะพ่อใหญ่ยายโดนน้ำเด้อพ่อใหญ่เออว่าซั่นดอก
จ้า
หมอคนเล่าก็บ่ให้ถือน้ำเลยเนาะ
จ้า
ย่ำบาปก็ ขาไก่ปากนั่นก็ค่อยเช็ดเอาจักว่าบาดอยู่บ่มันถือแล้วแต่มันแห้งหมดแล้วน้องทยาไข่อยู่แห้งเร็วอยู่
ช่วงนี้ก็บ่รับงานไสสมบ่ได้อยู่บ้านเนาะ
เออบ่ได้รับงานดอกล่ะบ่บ่รับรับไปมันก็บ่คุ้มดอก อันมันนั่นซึ่งเป็นบาดไปยืนจังเฮียก็สิออกอีก
แม่แม่อยู่จ้ะ
จ้ะอืม
ไหลลงขาน้ำขาน้ำหยัง
ดีนะนี่บ่แม่นหน้าหนาวค่ะหน้าหนาวเซายากกว่านี้เนาะ
เจ้าอย่างอยู่ป่ะจ้ะ
นี่ยังบ่ทันหนาวก็เลยไข้แน่
เดือนหน้านี่แล้ว
เออ
อันหน้าหนาวนี่พ่อเอ้ยบ่เซาง่ายได้อเป็นแผลน่ะ
หน้าเริ่ม หายไปเด้อเดือนหน้าเกี่ยวเข่าแล้ว
ฟันนี่ยังบ่พ่อ ฟันได้ปูได้ปลาได้เงินได้ทองบ่
อัน ความฝันพอกันฮะจำได้ชื่อบ่ได้ดอกนุ่นได้ยา
บ่ค่ะ
เออเดี๋ยวคันพอชื่อได้จังไหนสิฝันจังมัน นั่นก็จังมาสัมผัสพออีกบ่บ่ฝันช่วงนี้
บ่ฝันว่าได้เมียใหม่
มีมีเจ้าว่าเออว่าว่าว่าเจ้าของคำนวณได้ก็คำนวณเอาไปบอกหมู่คนไปคือ
จ้า
เออมันเฮ็ดได้จังซี่มัน ได้จังซี่ก็บอกไปแนวมักแหละ
เลขพ่อสายนี่บ่แม่นเลขฝันเด้อค่ะเป็นเลขสูตรคำนวณแต่ว่าเพิ่นจะบ่ให้หลายโตอ้าวผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกาย วิ่งสองวิ่งหนึ่งตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้สองหนึ่งเป็นตัวเน้นสี่หาเป็นตัวกันทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นบอกว่า ตรงๆไม่ต้องกลับ ห้าออกตัวกลับเสียเฮ็ดจังใด
บ่เสียดาย
เสียดาย
เออเปลียงเงิน
เจ้าเสียดายว่าปูเลยออกศูนย์ศูนย์
บ่เสียดายเพราะว่าบ่มัก
ออกว่าสมศักดิ์ศรี
บ่แปลก
ออก
เนาะออกศูนย์
บ่สมศักดิ์ศรี
ศูนย์สี่เนาะ
ศูนย์นี่
เห็นได้จับไปน้ำกันเฮี้ยงกันลองต้องศูนย์ศูนย์โหลสันโอ้ยมันก็บ่ได้
สิลอก สิลอกเลขตัวอื่นหนูก็บ่ว่าดอกว่าลอกศูนย์ศูนย์นี่ก็จะสร้างเนาะ
เออบ้านนี้ผู้ขายลอตเตอรี่ยาแหลมได้สี่หมื่นเขาบ่เขาบ่ซื้อน้ำเหล้าศูนย์ศูนย์เราเลยไว้เออแหลมแหลมผู้มันขาย
แหลมแหลมจะหูจักกันบ่ เออเพิ่นอยู่บ้าน
โอ้
สลากเออ
อยู่ได้หมด
มันขายบ่ออก
เออบ่ออกเจ้าของเลยรับเองไม่ล่ะรวมเหล้า
ดวงเพิ่นเนาะ
เราก็เลยได้
เออมาเช้าเห็นเพิ่นอยู่
ศูนย์ศูนย์มีเท่าใดใบถูกถูกโดยที่ไม่ชอบเนาะ
ตัวบ่สอบเพราะว่าขาย
ได้เงินโดยที่บ่ได้ตั้ง
ขายบ่ออกก็เอาเองซะเหล้าก็ได้ไงเป็นจังไดเขาบ่รับคืนเนี่ยเฒ่าแก่
จ้าจ้า
อ๋อเพิ่นล็อกให้รับให้คนขายลอตเตอรี่เนาะ
เดี๋ยวเราแกเข้าไปเรา
เออ
อะ
อยู่บ้านอยู่
ไปเอาไป
พอเราอยู่วัดอยู่
เออ
อืม
หัวหน้าเราเพิ่นถืออันนั้นนะมุ้ยเสือเสือโง่บ่ได้เงินหลายหมื่นติโอ้ย
เออเราได้เงินอยู่แล้วไง
เอาเอาลืมมอบเงินมาเนี่ย
เป็น เป็นเป็นจะสัมผัสเล่าดอกแก่แหลม
จ้า
คุณกฐินศรีเจ็ดห้าร้อยบาทเข้าให้พอสายแล้วเด้อค่ะมือแล้ว
โอ้ สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยถืออีกเด้อปังๆคือเก่าละ
ปลอบใจแต่ปลอบใจศูนย์ศูนย์ก่อน
เออ บ่ต้องเสียดายดอกเขา
เพิ่นซื้อเก้าสองแล้วเพิ่นเลยกลับหัวเป็นหกสองเพิ่นเลยถือเพิ่น
จ้า
อื
เลยมอบเงินมาให้
มสลัดครับแต่ว่าเนาะ
กระดาษ
อวยพรให้เพิ่นถือหลายๆเด้อ
เอองวดหน้าเอาไหมเด้อพี่น้องก็เจอ
เจ้าคือสลัดก็เอาเนาะ
วันนี้วันนี้
หลายๆกว่าเก่า
วันนี้วันนี้จ้ะ
เอองวดสิฮอดเนี่ยหนึ่งพฤศจิกายนนี่ก้อนเจียวเข่านี่ล่ะ มันสิถือก้อนเจียวเข่าอยู่เดือนเลข
จ้ะ
เพิ่นให้พ่อสายให้สองหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นก็ซื้อหนึ่งสองเพิ่นบ่ซื้อเด้เพิ่นก็ถือ
เออ ก็ตามแจ้เพิ่นเจ็บที่เพิ่น
ดีบ่ดีเพิ่นก็สิซื้อขึ้นซื้อลงหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งจังซี่นะเพิ่นถือเนาะ
ผู้ข้าเจ้าไว้พีดีสลัด
เพิ่นดวงดีบางทีเพิ่นซื้อเลขสองตัวเพิ่นไปถือหกตัวก็มีก็คือคนคนเดียวกัน
นั่น โอ้
อ่า
เจ้าดวงสมพงษ์กับพอ
สี่หาเพิ่นอาจจะซื้อสี่หกอย่างสิซื้อขึ้นซื้อลงแต่ว่าพอสายเป็นคนซื้อเนาะพอสายซื้อแต่สองหนึ่ง
เออ เออสองหนึ่งมัดปีแล้ว
คันว่าเก้าสองพอสายก็ซื้อเก้าสองหกสองบ่ซื้อเนาะ
เก้าสองบ่มีตัวคันว่าหกมันก็มาเล็งมานั่นพะโล
แต่ว่าหกมาไล่งวดขักเนาะ
ปวดโพ สามงวดเลียนหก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 ห้าแล้วก็หกหกสอง
หกหกศูนย์ก่อนหก
พวก
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
อืม
แล้วก็มาหกหกสองแล้วก็หกหกหกห้า
แล้วก็มาเก้า
แล้วก็มาอีกเก้าหกสองอีก
เป็นที่ของหก หกหกแลนวะ
สี่งวดซ้อนหกอยู่บนตลอดแหม่เตะลงล่างกับบ่ลงแหม่
บ่ลงเลยหกเนี่ยจังว่าปอก็งงเยอะกัน
เป็นหยังคือเป็นแนวนั้นเนาะพ่อ
พอเลขออกมาข้างล่างศูนย์ศูนย์ คุ้มรู้ไหมลูกพี่เงียบกิ๊บ
เรียกว่าแต่กลุ่มต่อทั่วประเทศไทยดอกเลขออกศูนย์ศูนย์เนาะ
เงียบกิ๊บเราก็จะว่า
โอ้ยบอกหัวใจมีพอเขียนไปเมื่อเลขเลขที่ออกมาจะปีกายเป็น
ตายทั้งประเทศไหม มันว่าภาษาเลขออกศูนย์ศูนย์ตายทั้งประเทศหรอก
เออตายทั้งประเทศเจ้ามือเขาปอกแล้วนี่ ยังก็สั่งละ
อืมล็อกไผ่เจ้ามือล็อกตัวอื่นกับว่าว่าล็อกศูนย์ศูนย์ผสมศักดิ์ศรีเนาะผู้ล็อกเลขก็ได้
โอ้ยจนพอหันหลังให้โทษทัดวะ เรียกท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมศูนย์ศูนย์โอ้ย ผมจะได้ยินแล้วเพราะเสียดายสยามดอกก็ถือหรอก
อ่าขอบคุณภาษาหลายๆเด้อค่ะที่ให้หน้าทางวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีหน้าทางของพ่อสายนะคะจ้างหาร้อยให้นั่งได้ แปดเก้านาที
โอ้แปดนาทีเก้านาทีเด้อพี่น้อง
ชื่อเทียนเพิ่นสินั่งได้หานาทีหกนาทีลูกยางนี้
อ่ะขอบคุณภาษาไลน์ด้วยจ้ะเด้อ
ให้ เอฟซีส่งมานำเด้อ
นั่นละจังสันละนนทยาบอกเขาเจ้าลงไปสันละ
บ่บอกแล้วเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิฮู้เอง
เออ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของพ่อสายนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปครั้งหนึ่งนะครับพ่อสายปล่อยต่องวดสองโตสองคู่ตรงๆไม่ต้องกลับ ท่านว่างวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็ให้มาวิ่งบน วิ่งบนล่างนะครับตัวเดียว หนึ่งตัวเดียวนะครับ จับคู่สองตัว สองหนึ่ง กับสี่ห้านะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับตรงๆไม่ต้องกลับประธานว่าไม่ต้องกลับนะครับ นี่เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ